Make Awake คุ้มค่าตื่นวันนี้นะคะ ใครที่แบบสายกินรอดูโนโตะกินใช่ไหมวันนี้เรามาชิม Uchidaya Ramen ต้นตำรับราเมงจากโยโกฮาม่าจ้ะ ชอบอะซีซั่นนี้เป็นแบบซีซั่นของหม่าล่าบอกได้เลยเด็ดมาก อยากให้เมนูนี้มันปลูกได้พอเราตกไปในหม้อนั้น
โง่หัวไม่ขึ้น
ก็เยี่ยมนะ คนญี่ปุ่นกินต้องร้องซูดถ้าคนไทยกินซีดอันนี้คือเป็นอย่างนั้นเลยมันมีความแซ่บแบบไทยเข้าไปอย่างนี้ดีกว่า จะบอกว่ามื้อนี้ของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกของน้องโตเลยนะคะ ที่ได้ลอง original ราเมงจากโยโกฮาม่าโยโกฮาม่าเองเนี่ยเราก็ได้แต่เฉียดไปเฉียดมาตอนที่เราไปญี่ปุ่นเนาะไม่เคยได้ลอง อันนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับแล้วก็ใช้คำว่ามีชื่อเสียง ถ้าพูดถึงราเมงจากโยโกฮาม่าคือที่นี่ แล้วก็คือเขาโด่งดังไปขนาดที่ว่าไปอยู่มีในเมืองอื่นด้วยนะ อย่างฟุกุโอกะ ขนาดฟุกุโอกะเองเขาขึ้นชื่อเรื่องราเมงอยู่แล้ว ก็ยังไปมีราเมงของเราเนี่ยอยู่ที่ฟุกุโอกะเลย แต่ว่าในเมืองไทยเองเนี่ยก็แน่นอนค่ะ ด้วยความที่นะคะวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดิฉันและของเราชาวไทยอะนะฮะสาขาเนี้ยตรงสุขุมวิท 39 เนี่ยนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นสาขาที่ 2 สาขาแรกเนี่ยจะอยู่ตรงสีลมโนโตะไม่เคยลองนะ แล้วก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยมันจะมีเมนูเป็นราเมงหม่าล่า ราเมงหม่าล่านะนี่หน้าตาแซ่บมากเลย ข้างหน้าเลยตรงนี้ดีกว่ามาดูว่าเป็นยังไง พี่ก้าวคิดว่าโนโตะควรจะชิมจากน้ำซุปหรืออะไรก่อนดีฮะ น้ำซุปเนาะน้ำซุปเนาะโอเคนะคะ อันนี้คือหม่าล่าให้ดูความแซ่บนะจ๊ะต่างๆนะ เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันที่น้ำซุปโหควันขึ้นขโมงเลยนะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายสาหร่ายวากาเมะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเห็ดแหละเห็ดหูหนู แล้วก็จะมีนี่จะเป็นหมูชาชู อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ก็จะเป็นแบบพริกแห้งมันหม่าล่านี่แหละ แล้วก็เป็นไข่ อ่ะ มากันที่น้ำซุปนะ อ๋อ ก็เยี่ยมนะวิอันนี้คนไทยต้อง คือเผ็ด เผ็ดแซ่บและเผ็ดนี้หม่าล่าเขาจะมีความเผ็ดลึกและเผ็ดชา นะ ลักษณะของหม่าล่าเนี่ยน้องตกพูดได้เต็มปากเลย เพราะอีเนี่ย ไปที่เมืองฉงชิ่งไปจีนโซนนั้นที่เขาทานหม่าล่าเมื่อแบบหลายปีมากก่อนที่จะเข้ามาในเมืองไทย original หม่าล่า มันจะแบบมีความแบบเผ็ดเผ็ดชาชาลิ้นแบบนั้น ทีนี้พอถามว่ามันมาอยู่ในความเป็นอยู่ในราเมงความญี่ปุ่นเป็นยังไง คนไทยต้องโดนและต้องลอง
เขาบอกว่าหมาล่าของเชฟอุชิดะที่นี่เนี่ยสูตรพิเศษเขาใช้พริก2ชนิด เป็นพริกอิชิมิและพริกชวงเจีย รวมกับเครื่องเทศหม่าล่าสร้างสูตรใหม่ขึ้นมา
คุณอุชิดะนี่ไม่รู้ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่นะแต่ว่าคุณอุชิดะเนี่ยเขาสร้างสรรค์เมนูต่างๆมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนที่เป็นร้านราเมงเล็กๆที่โยโกฮาม่านี่เหมือนรู้จักเลยนะอ่านมาแล้วเขาก็คิดค้นเมนูต่างๆอ๋อนี่ก็คือล่าสุดก็คือเป็นอันนี้มีพริก2อย่างผสมกันมีทั้งญี่ปุ่นทั้งอะไรถูกปะหม่าล่าในสูตรของคุณอุชิดะเนี่ยเป็นยังไงดิฉันชอบเพราะว่ามันจะลดความแบบความชาแต่ความเผ็ดยังมีอยู่แล้วความนัวของน้ำราเมงที่มันคลากที่มันไม่ได้แบบมันน่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่รู้ว่าหนูว่าโอเคชอบอ่ะมันทำให้ความข้นของน้ำราเมงอ่ะมันมีความแซ่บแบบไทยเข้าไปอย่างนี้ดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือความลงตัวที่คิดว่าชนชาติใดอ่ะต้องชอบอุชิดายะโทคุเซราเมงเมนูนี้นะโตะชิมไปแล้วคือต้องบอกว่า original คือเส้นราเมงที่เยี่ยมยอดมากของโยโกฮาม่าเนาะคือลักษณะของเส้นจะบอกงี้ค่ะว่าแต่ละเมืองเนี่ยก็จะต่างกันอันนี้จะออกเป็นเหมือนเส้นเหลี่ยมๆหน่อยอะแล้วก็หนึบดีเยี่ยมน้ำซุปอันนี้ที่ชอบนะคะ คือไม่รู้ผิดประเด็นไหมผักดีคือดีมากนะแล้วก็หมูนี่ที่มาเป็นอย่างนี้หมูชาชูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้น้ำซุปก็จัดได้ว่าข้นไม่รู้นะน้องต่อทานไปเกือบหมดเลยคือเหลือแค่ตัวเส้นปกติคือเป็นคนทานเส้นน้อยอยู่แล้วแล้วก็พอเมื่อรวมทุกอย่างแล้วผักแล้วสาหร่ายลงไปอันนี้คือหอมมากนะคะต้องบอกว่า original นี่ก็คือเยี่ยมยอดเลยแหละหมูชาชูซอสหม่าล่าคืออันนี้นะคะเราจะตามล่าเมนูหม่าล่าให้หมดเกลี้ยงนะอันนี้เนี่ยหนูไม่ต้องทานกับข้าวก็ได้ใช่ไหมหนูสั่งมาอย่างนี้แล้วก็ซัดเลยได้หนูเนาะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ โอซูมามิ
โอซูมามิแปลว่าไงคะถ้าแปลเป็นไทย
ครับผม เป็นเหมือนแบบถ้าเป็นภาษาไทยก็กับแกล้มที่ทานของหรือของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่อง กับแก้ม นะลองชิมนะอันนี้นะ อุ้ย หมูน้ำตกไม่ใช่ว่ารสอย่างนั้นนะแต่ feeling ของการกินเข้าไปรู้สึกว่ามันแซ่บแบบไหนถ้าจะถามว่าแซ่บแบบไหนรู้สึกเหมือนแบบ แซ่บได้อย่างนั้นเลยอะ แซ่บแบบเทียบเท่าว่าคนไทยกินก็รู้สึกว่าเอาสิอย่างเงี้ยคือสู้ได้ใช้คำนี้เกี๊ยวซ่าต้มซอสหม่าล่าคืออันนี้เกี๊ยวซ่านี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นต้มซึ่งปกติเราก็จะชินกับเกี๊ยวซ่าที่เหมือนแบบทอดเนาะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบต้ม ใจดีฉันให้เธอไปเลยอ่ะแบบว่า อุ้ยมันเผ็ดนะต้องบอกว่าตัวเกี๊ยวซ่าเนี่ยมันมีความจุยซี่ค่ะมันไม่แห้งเมื่อกัดเข้าไปเนี่ยข้างในตัวเขาจะมีน้ำทีนี้พอบวกกับซอสเข้าไปมันกัดเข้าไปมัน ซอสหม่าล่ากับหมูและความชุ่มข้างใน มันไปสควิตกันอยู่ข้างในตัวอันนี้น่าจะอธิบายน่าจะเห็นภาพมันจะ อย่างเงี้ยเป็นเสียงอย่างเงี้ย อย่างงี้นะ แล้วก็จะเป็นไก่ทอดคาราเกะซอสหม่าล่าไก่เนี้ยปกติที่เราเห็นกันนะคะก็คือจะเป็นไก่ทอดแหละคาราเกะเนาะแต่เนี้ยมันก็จะมีซอสนี้ นี่นะซอสหม่าล่านี่นะ มันคือการแปลงโฉมซอสเดียวแซ่บได้ทั่วล่าใช้คำนี้คือหมายความว่าอาหารญี่ปุ่น ที่ว่าเราแบบเราอินกับมันอยู่แล้วอะคืออันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ตกแต่งแล้วควรจะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อว่าที่จะฉลองการสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครบ 135 ปีในปีนี้อันนี้คือตกแต่งกันแล้วคนญี่ปุ่นกินต้องร้องซูดถ้าคนไทยกินซีดอันนี้คือเป็นอย่างนั้นเลยเงินมันแซ่บ chicken นัมบัง chicken นัมบังคืออันนี้เป็นหลุดจากหม่าล่าออกมาบ้างนะมาก็ต้องอยากจะชิมเมนูที่แบบโยโกฮาม่าแท้ๆ
ทั้งตัวมีนิ้วโป้ง4อันอยากจะหามาเพิ่ม
หักให้กันถ้ามี100ให้พันมีพันให้หมื่นปะ โอเค มันคืองี้ จินตนาการว่า เราอยู่ในทุ่ง ของมันบดแต่เป็นมันบดที่มีการ สุมทุมปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังแบบอยู่ในช่วงของหอมของเราเนี่ยตกไปอยู่ในหม้อนั้นในนั้นไก่ที่ทอดมาแบบชุกกรอบแล้วนุ่ม แล้วก็หอมกลิ่นพอเราตกไปในหม้อนั้น
โง่หัวไม่ขึ้น
โง่หัวไม่ขึ้นคือกลิ่นที่แบบเป็นมันบดแล้วหอมมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาสลัด Uchidaya ก็คืออันนี้สลัดเนี้ยหน้าตาดีมากตรงไข่นี้คือแบบมีความออนเซ็นสุดเลยถูกไหมคะอันนี้คือผักอะไรอ่ะพี่ก้าว
ผักโขมครับ
เอาผักโขมใช่ไหมว่าแล้วหนูก็ว่ามันน่าจะเป็นผักโขมขออนุญาตแบบเจาะไข่นะคะ นี่ แล้วต่อเป็นสายกินผักนะคะ ซึ่งก็อันเนี้ยบางคนอะที่เขากินพวกไข่ออนเซ็นอะเขาตักเป็นคำเข้าไปเลยแบบบล็อกเข้าไปเลยเป็นคำนะน้ำสลัดเป็นสลัดงาเนาะเป็นสลัดงาแบบสูตรแบบญี่ปุ่นถ้าเป็นน้องตกก็จะแบบคลุกเคล้ากันไปแบบนี้แล้วก็กินแบบไข่ อยากให้เมนูนี้มันปลูกได้คือแบบ <laughs> เมนูที่ปลูกได้คือเป็นแบบเป็นผักโขมที่แบบพอใส่แบบปั้งแล้วแบบโกโก้คั้นออกมาเป็นไข่ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเลยคือแบบ อ๋อที่นี่เนี่ยคือเชี่ยวชาญทางด้านไข่ออนเซ็นมันกำลังดีคือเหมือนแบบมันนัวโบ๊ะออกมากำลังเยี่ยมในทุกอย่างที่เป็นไข่ยางมะตูมเพราะฉะนั้นคือใครที่มาที่นี่ สั่งแม่งให้หมดมาเซโซบะคือนางคือโซบะแห้งอ๋อนี่ไงเมนูก็มีเป็นอีกออนเซ็นอีกเหมือนกันนี่อันนี้เป็นแห้งนะวิธีกินหนูต้องคลุกไหมฮะให้มันเข้ากันอันนี้ได้ดูไหมอยากดูความกำลังแบบสดซิงไหมก่อนโบ๊ะเอาไหมนี่นะความนะปึ๊บนี่เป็นไงความพอดีของเขานี่ ความออนเซ็นเนี่ยนะจุดหนึ่งที่ต้องดูเนี่ยไข่ขาวเนี่ยมันจะมีความแบบความใส ไม่ใช่ดิบคือมันจะเป็นความนิ้งบิ้งบิ้งของแบบที่ไม่ใช่แบบมาเป็นใสอันนั้นคือไม่สุกนะอันนี้มันคือสุกที่กินได้เข้าใจไหมอันนี้เราต้องคลุกเลยถูกไหมคะ นี่ดูมันมีซอสอยู่นี่ นี่ให้ดู เราไม่เคยกินเลยนะพี่อันนี้พี่เก้าเนี่ยมันเป็นสูตรของโยโกฮาม่าเขากินกันแบบแห้งอย่างนี้หรือว่ามันเป็นของคุณอุชิดะ
เป็นสไตล์โซบะครับชื่อมาเซโซบะก็คือภาษาญี่ปุ่นมาเซรุก็คือการคนให้เข้ากันใช่ครับเป็นราเมงแห้งแบบว่าที่เหมือนแบบยำให้เข้ากันแล้วก็ทาน
ให้ไข่มันเคลือบเส้นพอกินเข้าไปมันก็จะมีความแบบนัวคือมาเซแปลว่าผสมกลมกลืนการคนนี่ให้ดูนะเราเคลือบแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างผสมกลมเกลียวกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ต้องจารึกของนี่เหมือนกันอุ้ยมาที่นี่นี่ต้องสั่งหลายเมนูเหมือนกันนะพี่ว่าที่เด็ดมันอยู่ที่ความซอสบางอย่างด้วยนะมันอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอุปโลกขึ้นมาเองหมดนะมันเหมือนมันมีความหอมของที่บอกว่าเตาถ่านเหรอหรืออะไรคือแบบไม่ใช่หอมแบบมันคืออะไรนะคะปลาแห้งใช่ไหม มันเป็นเอากลิ่นปลาแห้งอ่ะมันหอมอย่างนั้นเลยเราไม่ได้เจอซากปลาแห้งในนี้นะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เจอเป็นตัวปลาแห้งแต่ว่าพอเมื่อกินเข้าไปเหมือนเรากินกาแฟแล้วมันเป็นกลิ่นที่มันแบบอวนอยู่ข้างในอ่ะหอมมากซึ่งมันเป็นกลิ่นแบบงาน handcraft เข้าใจไหม feeling ของเหมือนแบบว่าเหมือนแบบสมมติถั่วบดหรือว่าเวลากินลาบก็กลิ่นข้าวคั่วอธิบายอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นที่มาแบบ มีเสน่ห์อย่างนั้นแล้วก็มันเป็น original จากโยโกฮาม่าแล้วก็คุณอุชิดะที่คิดค้นเมนูต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเยี่ยมยอดเลยถือว่าคุ้มค่าตื่นมากๆแล้วก็ ใครที่แบบ จะถูกจริตอาหารญี่ปุ่นก็ต้องลองใครที่บอกว่าโอ้บางทีแบบไม่ค่อยถูกจริตอาหารญี่ปุ่นก็ตามแต่นะบอกได้เลยว่าไอเมนูใหม่ที่คิดมาความหม่าล่าทั้งหมดเนี่ยรับรองคนไทยต้องโดนทั้งหมดอ่ะอิบิราเมงอ่ะอันนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลองอ่ะไอ้ข้างบนนี่ใช่ไหมคะที่เป็น หนูขอไปที่ใจความสำคัญของมันเลยเนาะเมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ทำไมเส้นถึงเล็กกว่าคะ ของอะไร
ก็เป็นเชฟอุชิดะครับเขาคิดเมนูแต่ละเมนูครับเขาจะแบบว่าเลือกให้เส้นไหนที่เหมาะกับซุปไหนอย่างเงี้ยใช่ครับเขาใส่ใจตรงนี้มาก
เมนูใช่ไหมคะ ต้องบอกว่างี้ จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นเส้นใหญ่ feeling ของรสชาติจะเป็นยังไงที่หนูถามอะพอกินเข้าไปเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าเส้นมันใหญ่เหมือนเมนูที่เรากิน original เนี่ย รสมันจะเป็นยังไงคือรู้สึกอันนี้มันลงตัวมากคือมันทำให้ น้ำซุปอะกับคือทั้งหมดเนี้ย ทำให้ความสำคัญของเส้นอ่ะมันไม่ไปแย่งซีนของจาก original นี้ความรู้สึกพี่เลยนะถ้าเส้นมันใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะคนอ่ะจะไปให้ความสำคัญรสสัมผัสกับตัวเส้นที่มันหนาจะไปเลยเฮ้ยเส้นแม่งเด้งกว่ามันจะไปรู้สึกสัมผัสแรกแต่อันเนี้ยมันเหมือนว่าเส้นอ่ะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งทำให้แบบชูความนัวของหม่าล่าเนี่ยก็แบบไปทำให้ความนัวของทั้งหมดมันดีขึ้นอันนี้นี่ถึงถามพี่ไม่ได้เห็นเรื่องไซส์ตอนแรกเนี่ยพอกินเข้าไปรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเส้นมันเล็กกว่าแต่มันทำให้แบบเอ้ยมันไปเป็นส่วนหนึ่งกลมกล่อมได้ดี พี่ก้าวบอกว่าคุณอุชิดะเขาคิดอย่างนั้นเลยเส้นใหญ่นี้ก็ซัดไปน้ำซุปอันนี้ไม่ใช่อะเขามองซึ่งอันนี้ส่งผลกับคนกินเพราะนี่ไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนนะแต่ว่ารู้สึกได้เลยคุ้มค่าตื่นจบไปเลยมาลองเลย3สาขานะคะสีลมที่นี่คือตึกซิตี้รีสอร์ทสุขุมวิท39แล้วก็ที่3คือเควิลเลจสาขาใหม่เปิดแล้วตอนที่น้องโตมาเนี่ยยังไม่เปิดกำลังจะแต่ว่านะตอนนี้ที่ได้ดูกันอยู่เนี่ย EP เนี้ยเปิดแล้วเรียบร้อยไปลองซะซีซั่นหม่าล่าถ้างั้นเดี๋ยวคนที่ได้ดูกันอยู่อันนี้เนี่ยซีซั่นหม่าล่าไม่มั่นใจว่าจะยังอยู่หรือเปล่าถามว่าแล้วถ้าหมดซีซั่นหม่าล่าน้องโตคิดว่ายังไงก็ดีอย่างอื่นก็ดี ใช่ก็เขาถ้าอย่างนี้ถ้าว่าไม่มั่นใจว่าคุณอุชิดะอาจจะมีเมนูอื่นๆเพราะว่าเขาเป็นแบบนักคิดสนุกกับการคิดอาจจะมีเมนูอื่นๆถูกสร้างขึ้นมาแต่ละซีซั่นก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมคุ้มค่าตื่นค่ะแน่นอนให้หัวใจมี2ให้3มี3ให้4มี4ให้5ตอนนี้เอาไปก่อนอะ Make Awake คุ้มค่าตื่นค่ะ